จีนเนี่ยคือเป้าใหญ่ที่อเมริกาต้องการที่จะเรียกว่าสกัดดาวรุ่ง แต่ว่าเมื่อ
ค่ะ
เอ ไอ ของจีนพุ่งทะยานขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเทคโนโลยีเท่านั้นที่พุ่งทะยานขึ้นมานะครับมันยังลากเอาภาคการเงินของจีนเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นมาตามด้วย อย่างอเมริกาทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นแชมป์ทั้งสองเรื่องอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าขณะนี้จีนมันเริ่มปรากฏออกมาว่าเขากำลังจะขึ้นมาทาบรัศมีไง ถ้าจีนเนี่ยเกิดแจ้งเกิดได้ทั้งสองเรื่องเนี่ยโอ้โหอเมริกาก็จะเริ่มรับศึกไม่ใช่เฉพาะสงครามเทคโนโลยีอย่างเดียวแต่ว่าจะรับศึกสงครามการเงินด้วย ต่อไปเนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นของจีนของบรรดา private equity fund ทั้งหลายนะครับเวลาจะไปลงทุนในจีนเนี่ยอาจจะต้องต้องขออนุญาต
ก้าวต่อไปนะคะ ระหว่างทั้งจีนแล้วก็อเมริกานะคะ เขาจะ รบกันในแนวไหนต่อนะคะ เพราะว่าเท่าที่อาจารย์สมภพพูดถึงนะคะ คือเขาก็เปิดแนวเรื่องของสงครามด้านการลงทุนนะคะ แล้วก็สงครามการค้าก็กำลังตอบโต้กันอยู่ตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีประเด็นเรื่องของการกีดกันทางด้านเทคโนโลยีด้วยนะคะ การแข่งขันในรอบนี้นะคะ
ครับ
เก็บภาษีกันแล้วนะคะ สองยกแล้ว ต่อไป แผนมันจะไปถึงไหนคะ คือถ้าบรรลุเป้าหมายว่าสามารถทำให้การค้าหรือว่าจีนนะกลับมาซื้อสินค้าอเมริกาแสนล้านเนี่ย มันจะจบหรือเปล่าคะ จริงๆอเมริกาเขาต้องการอะไรกันแน่
ผมคิดว่า จีนเนี่ยคือเป้าใหญ่ ที่อเมริกาต้องการที่จะ เรียกว่าสกัดดาวรุ่ง หรือว่าลากขาลงมาถ้าจะกล่าวกล่าวกล่าวกันอย่างอย่างเป็นภาษาชาวบ้านนี่นะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาเล็งเห็นแล้วว่าไม่ใช่รัสเซียหรอกที่เป็นคู่แข่ง ทางยุทธศาสตร์ของของสหรัฐอเมริกาหรือว่าของนาโต้ นะครับเพราะว่าโดย ประสิทธิภาพด้านต่างๆแล้วมันมันเทียบกับจีนแล้วมันคนละเรื่องกันเลย นะครับเพราะว่าอเมริกาเล็งเห็นแล้วว่าจีนนี่แหละนี่แหละคือคู่แข่งหรือว่าคู่ต่อสู้ทางยุทธศาสตร์ที่แท้จริง ที่มีโอกาสที่จะแซงหน้าจีนได้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ด้านอื่นๆด้วยนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะ แต่นะครับเรื่องหนึ่งที่อเมริกายังเห็นว่าไม่ต้องการให้จีนแจ้งเกิด และน่าจะเป็นเรื่องต่อไปล่ะที่น่าจะออกมาแล้วตอนนี้เริ่มแพร่ออกมาแล้ว ก็คือสงครามการเงิน
ค่ะ
financial war นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยมันก็มีการหินหินออกมานะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแต่ว่าหินออกมาแล้วนะครับค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะนะ ก็คือออกมาเป็น Memorandum ก็คือบันทึกช่วยจำของทรัมป์ที่ทรัมป์ประกาศออกมา ก็ประกาศออกมาออกมาว่าไงครับ ก็บอกต่อไปเนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นของจีนนี่นะครับของบรรดา private equity fund ทั้งหลายนะครับหรือว่าไอ้พวกเอ่อเอ่อ venture capital venture investment กองทุนร่วมทุนทั้งหลังทั้งหลายนี่นะฮะ เวลาจะไปลงทุนในจีนเนี่ยอาจจะต้องต้องขออนุญาต นะครับอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะเพราะเขาเล็งเห็นแล้วว่าตอนนี้จีนเองเนี่ยมันไม่ได้แจ้งเกิดเฉพาะไอ้เรื่องของไอ้
อ้อ ค่ะ
เอ ไอ อย่างเดียวเพราะว่า เอ ไอ ของจีนเนี่ยที่มีการเห็นเอาไอ้ DeepSeek ออกมาเนี่ยโอ้โหมันทำให้จีนเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อ
ค่ะ
เอ ไอ ของจีนพุ่งทะยานขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะเทคโนโลยีเท่านั้นที่พุ่งทะยานขึ้นมานะครับ มันยังลากเอาภาคการเงินของจีนเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นมาตามด้วย เพราะอย่างที่เราเห็นว่าราคาหุ้นไอ้ดัชนีหุ้นในตลาดหุ้นฮ่องกงก็ดีเซินเจิ้นนะครับเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันขึ้นหมดเลยใช่ไหมฮะนะครับฮ่องกงนี่ขึ้นมากเลยขึ้นจนกลายเป็น เป็นเป็นดาวรุ่งอันดับหนึ่งตั้งแต่ต้นปีมานะครับนะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ขึ้นไปอย่างมากมายนะครับฉะนั้นก็เลยเห็นแล้วว่าว่าถ้าเผื่อว่า จีนเนี่ยนอกจากมีความก้าวหน้าอย่างมากเรื่องของ innovation เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ย ถ้าคุณยังพังงาดขึ้นมาได้ร่วมได้ด้วยเรื่องการเงินด้วยนี่นะครับโอ้โหจะน่าเกรงขามมากนะฮะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเผื่อว่าเทคโนโลยีมันบวกไฟแนนซ์เนี่ย มันคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะแสดงให้เห็นว่าชาติชาติใดจะเป็นชาติมหาอำนาจที่แท้จริงได้ อย่างอเมริกาทุกวันนี้เขาก็ยังเป็น เป็นอ่าเป็นแชมป์ทั้งสองเรื่องอยู่ใช่ไหมครับเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยใครจะไปสู้อเมริกาได้ใช่ไหมครับเรื่องเทคโนโลยีก็เหมือนกันแต่ว่าขณะนี้จีนมันเริ่ม ปรากฏออกมาว่าเขากำลังจะขึ้นมาทาบรัศมีไง อ่าที่ทาบรัศมีวัดรอยเท้าจนกระทั่งเกือบจะทันแล้วอย่างแท้จริงก็คือเรื่องเรื่องของไอไออ่าไอทีใช่ไหมฮะอ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ generative เอ ไอ ล่าสุดนี่แหละใช่ไหมครับอ่าซึ่งซึ่งทำท่าจะมีพัฒนาการอย่างมากนะครับแล้วก็สั่นคลอนอ่าทั้งเรื่องของไอ้ ไฮเทคอเมริกาเองและตลาดเงินตลาดทุนอเมริกาอย่างมากอย่างที่เราเห็นอยู่นะ เช่นดูจากการตกลงของหุ้น NVIDIA แล้วก็อย่างอย่างอ่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับนะฉะนั้นก็เลยเห็นว่าถ้าจีนเนี่ยเกิดแจ้งเกิดได้ทั้งสองเรื่องเนี่ยโอ้โหอเมริกาจะเป็นไงครับ ก็จะเริ่มรับศึกไม่ใช่เฉพาะ สงครามเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะรับศึกสงครามการเงินด้วยใช่ไหมครับอ่าฉะนั้นเขาก็เลยห้ามเลยครับห้ามไม่ให้กองทุนต่างๆของจีนของอเมริกานี่เลยครับนะเดิมนั้นเขาห้ามเฉพาะไอ้ Public Pension Fund นะเช่นกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการก็ดี กองทุนบำเหน็จบำนาญประจำรัฐต่างๆก็ดี เวลาจะเข้าไปลงทุนในจีนนั้นก็ต้องได้รับอนุญาตในช่วงที่ผ่านมาสมัยโจไบเดนเนี่ยนะฮะนะครับแล้วก็บรรดาไอ้กองทุน endowment fund ของมหาวิทยาลัยต่างๆเพราะว่ามหาวิทยาลัยดังๆของอเมริกามันจะมีเงินกองทุนเป็นหมื่นล้านเหรียญต่อมหาวิทยาลัยนะฮะนะครับอย่างฮาร์วาร์ดมีต้องหลายหมื่นล้านเหรียญใช่ไหมครับเขาบอกไอ้กองทุนต่างๆเหล่านี้เดิมนั้นเข้าไปลงทุนในจีนเยอะ นะครับเข้าไปลงทุน ซื้อ หุ้นในจีนไปนะครับถึง ร่วม เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีนะฮะก็ว่าต่อไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกองทุนที่เป็น Public Pension Fund นะฮะ แม้แต่ Private Pension Fund เนี่ย เวลาคุณจะเข้าไปลงทุนซื้อหุ้นในจีน หรือว่าเข้าไปเข้าไปลงทุนในสตาร์ทอัพของจีนอะไรต่างๆของจีนเนี่ย คุณก็ต้องต้องได้รับการตรวจสอบและต้องรับได้รับอนุญาตเห็นไหมครับ นี่คือก้าวต่อไปซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยสูงมากนะฮะ ก็คืออะไรครับก็คือสงครามการเงิน ฉะนั้นถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไงครับ เราจะเรียกมันว่าการเกิด Triple War ระหว่างอเมริกากับจีน Triple แปลว่าสามใช่ไหมครับหนึ่งคืออะไรครับก็คือ
ค่ะ
Trade War สงครามการค้าซึ่งมันเกิดแล้วในขณะนี้
ค่ะ
การที่คุณขึ้นภาษีอย่างต่อเนื่อง นะครับเพื่อสกัดการค้าเนี่ยอันนี้คือ Trade War คือสงครามการค้าใช่ไหมฮะแล้วสงครามเทคโนโลยีมันเริ่มมันก็เกิดอย่างชัดเจนแล้วนะครับตั้งแต่โจไบเดนแล้วก็ส่งลูกต่อและทรัมป์ก็รับลูกต่อใช่ไหมครับและขยายให้ไอ้ตัวที่เอ่อ อเมริกาจะบริษัทอเมริกาจะไปลงทุนในจีนเช่นไรครับเรื่อง biotech hypersonic aerospace นะฮะเรื่องแอดแมเรื่องของไอ้
ค่ะ
energy นะครับอ่าแล้วก็เรื่องของไอ้บรรดา เซมิคอนดักเตอร์ทั้งหลายนะ advanced manufacturing ทั้งหลายอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับอ่าคุณก็ต้องได้รับอนุญาตอ่าถ้าเผื่อคุณต้องการเข้าไปลงทุนในจีนหมายถึงบริษัทอเมริกานะฮะนะครับเห็นหรือยังครับอันนี้คือสงครามเทคโนโลยีที่ขยายขอบเขตและสงครามการเงินก็คืออะไรครับก็คือบรรดา private equity fund ทั้งหลายเนี่ย นะครับที่จะเข้าไปซื้อหุ้นในในตลาดหุ้นจีนนะครับนะฮะอาจจะลงถึงฮ่องกงด้วยเนี่ยนะครับต่อไปคุณก็จะต้องได้รับการตรวจสอบอ่าต้องถึงขนาดต้องได้รับใบอนุญาตนะครับและอันนี้เองก็เลยทำให้จีนเนี่ยเป็นไงครับจีนก็เตรียมสู้ทันทีนะฮะอย่างที่จะมีการประชุมสภาประชาชนที่จะเริ่มต้นตั้งตั้งแต่วันพรุ่งนี้นี่แหละครับอันนี้น่าจับตามองนะมันมีหลายหลายเรื่องว่าจีนรับมือยังไงนะครับนะฮะแต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันมันยังไม่ได้เริ่มประชุมแล้วก็ยังไม่ลงไปแตะไอ้ตรงนี้เยอะนะฮะแต่ผมบอกได้เลยว่าการประชุมสภาประชาชนครั้งนี้ มันจะมีสองเรื่องที่จีนจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเพื่ออะไรครับ เพื่อตั้งการสู้กับสหรัฐอเมริกา <coughs> นะครับเรื่องแรกคือเรื่องอะไรครับ ก็คือการเน้นการพัฒนาเรื่องของไฮเทคอย่างจริงจังเต็มที่นะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ ไอ ที อ่าเช่นเรื่องของ เอ ไอ อย่างเดียว แต่จะรวมถึงพวกอะไรครับพวก Biotechnology เรื่องของ Mechanical Technology นะครับแล้วก็เรื่องของไอ้ Aerospace Technology นะครับอ่าแล้วก็เรื่องของ Space Technology อวกาศทั้งหลายนี่นะทุกด้านเลยอ่าที่ที่จีนจะต้องรีบเร่งเร่งรีบพัฒนาขึ้นมา และนี่เองมันก็เลยมีข่าวคราวมาว่าจีนเนี่ย จะยกระดับงบประมาณที่ ใช้เพื่อทำ อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งปกติของจีนมันก็อยู่ที่ใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะซึ่งถือว่าสูงมากนะครับนะแต่ก็บอกไม่พอแล้วอาจจะต้องมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับฉะนั้นจีนเนี่ยก็ผมบอกเลยว่าต่อไปเนี่ยนะฮะ มันจะเกิดสภาวะที่ผมเรียกว่า Innovation ไหน Innovation ไหน Station ก็คือการพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมอย่างมากอย่างกว้างขวาง โดยการร่วมมือระหว่างรัฐและภาคเอกชน นะครับโดยรัฐเป็นผู้หนุน เพราะจีนก็เล็งเห็นแล้ว ว่าตัวที่ทำให้ตัวเองจะอยู่รอดได้เนี่ยก็คือตัวเองจะต้องโดดเด่นในเรื่องนวัตกรรมเท่านั้น นะครับ เพราะอะไรครับเพราะนวัตกรรมเนี่ยหนึ่งมันจะช่วย เพิ่มพลังของเศรษฐกิจจีนภายในประเทศ นะครับซึ่งจีนจะชูคำว่า more localization ก็คือมีการใช้ไอ้เศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยเป็นพลังขับเคลื่อนจีนเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าไอ้พลังเศรษฐกิจภายในประเทศมันก็มีอุปสรรคอยู่หลายเรื่องเช่นเรื่องอะไรบ้างครับกีตาร์ครับถ้าเรามามาช่วยกันหาหาคำตอบในปัญหาของจีนที่เผชิญอยู่ขณะนี้ หนึ่ง
เรื่องกำลังซื้อความเชื่อมั่น สิ่งที่
กำลัง
อ่า สูญเสียไปจากตั้งแต่ อ่า วิกฤตอสังหาริมทรัพย์หรือเปล่าคะอาจารย์
เห็นไหมครับเรื่องของ real estate นะที่มันยังไม่ฟื้นตัวอย่างจริงจังยังตั้งหลักไม่ได้ดีเรื่องของ domestic consumption การบริโภคภายในประเทศใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องอะไรต่อมีหลายๆเรื่องของ over capacity กำลังการผลิตล้นเกินนะครับอะไรทั้งหลาย ที่ supply มีมากกว่า demand อย่างที่เรารับรู้กันอยู่นี่นะฮะ ฉะนั้นไอ้ตัวแปรต่างๆเหล่านี้มันเป็นตัวแปรที่มันไม่สามารถทำให้จีนเนี่ย นะครับมีพลังในการขับขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างจริงจัง เพราะมันยังแก้ไม่ได้ตกเต็มที่ไงนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยการประชุมสภาประชาชนที่เริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดแปด วันก็คือระหว่างวันที่ห้ามีนาถึงวันที่สิบสามมีนาเนี่ยอันนี้น่าจับตามองมากนะครับก็คือเลยครับก็คือเขาจะยกระดับ domestic consumption เต็มที่นะครับ พยายามที่จะ ตั้งกองทุนต่างๆให้แก่รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเอาไปบริหารจัดการเป็นอะไรครับเป็น special purpose bond เป็นเป็น พันธบัตรที่มีภารกิจพิเศษเช่นเลยครับเช่นไปซื้อไอโครงการอสังหาที่ developer สร้างไว้แล้วมันยังค้างคาอยู่มันยังสร้างไม่เสร็จหรือว่าสร้างเสร็จแล้วขายไม่ออกเนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นก็ก็ผ่องถ่ายออกมาจัดการแต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่พอและจีนเล็งเห็นแล้วแหละว่าถ้าไม่มีเรื่องหนึ่งที่จีนจะหยิบยกขึ้นมาพัฒนาอย่างมากก็คืออะไรครับ ก็คือเร่งมือเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมภายในประเทศ ทุกรูปแบบนะฮะและก็นำด้วยดิจิทัลเทคโนโลยีเทคโนโลยีทางด้าน ไอ ที ทางด้านในที่ตอนนี้ก็มีไอ้เรื่อง เอ ไอ นี่แหละนะครับเช่น DeepSeek อะไรทั้งหลายซึ่งเป็นพวก ไอ้ Generative เอ ไอ Large Language Model เนี่ยเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นตัวแปรหลักใช่ไหมครับนะเพราะอะไรครับเพราะจีนรู้ไงว่า ฐาน demand และฐาน supply ของ Innovation ของจีนเนี่ยมันยังมีอยู่เหลืออยู่เยอะมากนะมันเพิ่งจะเริ่มต้น นะครับฉะนั้นถ้าเผื่อคุณขับเคลื่อนทางด้าน Innovation ทางด้าน supply มันจะทำไงครับ มันก็จะทำให้บรรดาสตาร์ทอัพต่างๆ talent ต่างๆก็จะมีเวทีเล่นไงอย่างที่กีตาร์ดูตอนเนี้ย เทคโนโลยีใหม่ๆที่ออกมาสู่สู่ สู่ตลาดจีนเนี่ยมันเป็นฝีมือของสตาร์ทอัพ จำนวนมากเลยนะตัวอย่างเช่นอะไรมั้งครับ อ่าอ่าสตาร์ทอัพที่เข็นเอาเทคโนโลยีใหม่ๆของจีนออกมาจนทำให้ตื่นตะลึงไปทั่วทั้งโลกในขณะนี้เช่นอะไรครับ
DeepSeek
อ่า DeepSeek และอะไรครับ อีกอันนี้ก็คือ Unitree ที่เป็นที่เอา robot ออกมาไง
ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็เห็นเห็นไหมฮะมันนี่เฉพาะสองตัวนะนะครับโอ้โหเนี่ยมันเป็นของฝีมือสตาร์ทอัพทั้งคู่เลยนะอ่า DeepSeek ก็ก็อ่าก็ก็อ่าเด็กหนุ่มอายุคนหนุ่มอายุเพียงแค่ไม่ถึงสี่สิบปีด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะอ่าส่วนไอ้ Unitree ก็หวังซิงซิงนะครับก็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 อยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะฮะเป็นไงครับก็เลยเห็นแล้วว่าเออเนี่ยเห็นไหมนะไอ้บรรดาพวกสตาร์ทอัพทั้งหลายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวแปรสำคัญนะฮะแต่ว่าขณะนี้สตาร์ทอัพเป็นไงครับปัญหาใหญ่ของสตาร์ทอัพจีนเนี่ยที่หรือว่าสตาร์ทอัพทุกชาติในโลกเนี่ยเขาจะมีปัญหาเลยครับที่ตอนตอนนี้ก็หนืดไปทั่วทั้งโลกเลยเกิดจากอะไรครับสตาร์ทอัพที่มันแจ้งเกิดได้ทั่วทั้งโลกในช่วงที่ผ่านมามันแก้มันมันมันแจ้งเกิดจากอะไรครับถ้าเรามาช่วยกันหาไอ้คำตอบและคำตอบหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือมันมีกองทุนของ
เรื่องอะไรคะ
Venture Capital ทั้งหลายเข้าไปช่วยไงใช่ไหมอย่างกีตาร์ไม่ต้องดูเลยมากกีตาร์รู้ไหมไอ้ ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok เนี่ยเจ้าของที่แท้จริงคือใคร
คือใครคะอาจารย์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ กองทุนในรูปของสถาบัน มันเป็น institutional investor ซึ่งจำนวนมาก ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไปจาก Wall Street นั่นแหละ แล้วไม่ได้ดูเลยนะครับนะฮะแล้วก็ผสมด้วยกองทุนของญี่ปุ่นตัวอย่างเช่นของของ
อืม
SoftBank นะ
ค่ะ ของมาซายุกิซัง
อ่า SoftBank นี่เข้าไปช่วยนักขายอาลีบาบาเลยใช่ไหมอ่าที่แจ็คหม่าตั้งตั้งหลักตั้งตัวได้เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็เพราะ
ค่ะ
SoftBank นี่แหละ ที่ให้เงินทุนเบื้องต้นไป
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐใช่ไหมฮะนะครับแล้ว SoftBank เนี่ยแล้วก็ร่วมกับกองทุนมากมาย ไม่รู้ว่ากี่กองทุนในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เข้าไปเข้าไปช่วยเหลือนะครับ <laughs> นะครับ ByteDance ตอนที่ก่อก่อก่อร่างสร้างตัวนะครับอ่าก็ก็คือจางยี่หมินใช่ไหมครับนะใช่ซึ่งก็เป็นสตาร์ทอัพอีกรายหนึ่งนะฮะ
ค่ะอาจารย์
แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันถือหุ้นในกลุ่มนี้ครับฉะนั้นไอ้ไอ้ ByteDance เนี่ยบริษัทแม่ของ TikTok เนี่ยมันไม่ใช่ของจีนจริงๆนะฮะนะครับเป็นของไอ้จางยี่หมินกับกลุ่มอ่าที่เป็นอ่าผู้ร่วมทุนเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นของบรรดาผู้ถือหุ้นในใน ByteDance ในในในตลาดหุ้นในในจีนอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นมันคือนักลงทุนสถาบันนอกประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่มาไปไปจาก Wall Street นะครับฉะนั้นไอ้ Venture Capital เนี่ยหรือว่าไอ้ วี ซี เนี่ยมันมีบทบาทอย่างมากในการบ่มเพาะและสร้างสตาร์ทอัพขึ้นมาให้มันเติบใหญ่จนกระทั่งมันสามารถกลายเป็นยูนิคอร์นได้ไหมฮะนะครับครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นครับตอนนี้จีนก็อเมริกาก็เลยสั่งห้ามไงสั่งห้ามไม่ให้ไอ้ วี ซี เนี่ยนะครับเข้าไปลงทุนในกิจการต่างๆในจีนนะครับไปปล่อยกู้อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะเป็นไงครับจีนก็เลยเป็นไงครับเขาก็เลยสั่งสู้ก็คืออะไรครับเอออันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
แล้วมันน่าจะออกมาจากการประชุมสภาประชาชนนี้อย่างเป็นจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ ก็เลยปรากฏว่าไอ้ กลตของจีนนะครับเป็นไงครับก็ประกาศมาว่าไงครับ ว่าต่อไปนี้ นะครับบรรดากองทุนต่างๆทั้งหลายของจีนเนี่ย คุณจะต้องเข้าไปหาลู่ทางเข้าไปลงทุนในบริษัทไฮเทคทั้งหลายที่อยู่ในตลาดหุ้นจีน
ค่ะ
นะครับก็คือเชื่อมไอ้ไฟแนนซ์ในจีนในในที่เป็นพวก fund manager ทั้งหลายเนี่ยให้เข้าหาบริษัทไฮเทค นะครับนี่คือเรื่องแรกที่ที่เขาได้ประกาศออกมานะครับนะว่าต่อไปเนี่ยคุณจะต้อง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 เข้าไปเชื่อมโยงกับพวกนี้นะฮะและแค่นั้นไม่พอครับ อีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีเงินเยอะเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยงานอะไรครับอ่ากีตาร์ครับถ้าเรามาช่วยกันหาหาสักอีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เป็นเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เป็นเรื่องของไอ้กลตใช่ไหมฮะที่ดูแลตลาดหลักทรัพย์อยู่
ค่ะ
อีกหน่วยหนึ่งคือเลยครับ ก็คือหน่วยงานที่ดูดูแลธนาคารพาณิชย์ใหญ่ดูแลสถาบันการเงินใหญ่นะนะครับคือไอ้ Banking Regulatory Commission ทั้งหลายใช่ไหมฮะ เขาบอกว่ากองทุนของบรรดาธนาคารพาณิชย์ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย มีเงินมีเงินถุงเงินถังนะฮะเพราะพวกนี้มันจะมีกองทุนที่ใหญ่โตมากปกติก็ไปลงทุนทั่วโลกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็พอต่อไปเนี้ยขอให้เข้ามาลงทุนใน ในตลาดหุ้นของจีนและและก็ในบรรดาบรรดาสตาร์ทอัพทั้งหลายนะก็คือเป็นกองทุนที่เข้าไปให้ทุนแก่บรรดาไอผ่านไอ วี ซี นี่แหละ Venture Capital ที่เป็นของจีนเอง
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยคือเรื่องที่น่าจับตามองแสดงว่าจีนต่อไปเนี้ย เขาเล็งเห็นแล้วว่าเขาจะไม่พึ่งพาเงินทุนจากนอกประเทศโดยไม่อย่างยิ่งเงินทุนที่มาจากตะวันตกเป็นหลัก นะเพราะเขาเล็งเห็นแล้วนะครับพอตลาดหุ้นของฮ่องกงมันทำท่าจะไปได้ดีไปไงครับ นะครับ หน่วยงานที่เป็น regulator ในอเมริกาก็ออกมาทันทีเขย่าทันทีแบบในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นฮ่องกงมันพอมันขึ้นไปฮั่งเส็งขึ้นไปขึ้นไปมากแล้วทันทีมันกระชากลงมาอย่างรุนแรงใช่ไหมครับก็เพราะอะไรครับก็เพราะว่ามาตรการจากที่ผมกล่าวก็คือตัวอย่างเช่นไอ้นะครับก็คือไอ้ C อ่า ซี เอฟ ไงฮะนะครับไอ้คอมมิชชั่นของไอ้ Foreign Investment ของ ยู เอส เอ ที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่เนี่ยที่ประกาศเรื่องเรื่องเรื่องการไม่ให้บริษัทไฮไฮไฮเทคของอเมริกาไปลงทุนในจีนไม่ให้บริษัทจีนเข้าไปลงทุนในอเมริกาหรือไม่ให้กองทุนต่างๆนะครับอ่าของของอเมริกาเนี่ยเข้าไปลงทุนในหุ้นจีนต่างๆเหล่านี้เห็นไหมฮะ
ค่ะ
พอประกาศออกมาเท่านั้นนะมันก็เป็นไงครับหุ้นมันตกฮวบฮาบทันทีนะครับเราดูฮั่งเส็งเนี่ย
ค่ะ
<laughs> นะครับไอไอฮั่งเส็งไฮเทคเนี่ยมันตกไปวันหนึ่งเจ็ดแปดร้อยจุดใช่ไหมครับนะนะครับยังอ่าเวลาขึ้นมาก็ขึ้นมารุนแรงแล้วแล้วทำท่าจะขึ้นต่อเนื่องได้จนกลายเป็นอ่าเป็นแชมป์ของตลาดตลาดหุ้นในช่วงก่อนหน้านี้ไอตอนที่ DeepSeek ออกมาใหม่ๆใช่ไหมครับเห็นไหมฮะฉะนั้นจีนก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วจะไปยูโมแต่พึ่งจมูกคนอื่นหายใจอย่างเดียวคงไม่ได้แล้ว ฉะนั้นบรรดาเงินเงินต่างๆที่มีอยู่ในมากมายในประเทศจีนเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในมือของบรรดากองทุนต่างๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาสถาบัน การลงทุนที่ของปีของธนาคารยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ของโลกทั้งสิ้นใช่ไหมฮะเราไปดูดิครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ China Bank นะครับ Bank of China ก็ดี China Construction Bank Industrial and Commercial Bank of China นะครับ ไอ ซี บี ซี ไอ ซี บี ซี ทั้งหลายเนี่ยหุ้นเราธนาคารเหล่านี้มันมีสินทรัพย์อยู่ในระดับ top สิบของโลกทั้งสิ้นใช่ไหมครับนะก็บอกไอ้กองทุนต่างๆเหล่านี้ที่เขาตั้งขึ้นมาซึ่งมันเป็น fund อยู่แล้วนะครับซึ่งปกติมันก็เป็น investment investment arm ของของธนาคารยักษ์ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้เข้ามาลงทุนในบรรดา อ่าบรรดาพวก talent พวกสตาร์ทอัพในจีนเพิ่มมากขึ้นและลงทุนในตลาดหุ้นนะฮะซึ่งเป็นกลุ่มพวกไฮเทคทั้งหลายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอ่านี่ครับอ่านี่คืออ่า movement ซึ่งอเมริกา อ่าที่ทำให้จีนเนี่ยพร้อมที่จะอะไรครับพร้อมที่จะขึ้นมา ยืดอกเผชิญหน้านะครับอ่าแลกหมัดกับอเมริกาเพิ่มมากขึ้นนะครับ